นายกรัฐมนตรีเวียดนามโทรหาประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ offer ว่าจะลดภาษีทุกอย่าง 0% และจะนำเข้าสินค้าจากอเมริกาเพิ่ม เป็นประเทศแรกที่อเมริกาบอกว่าจะเลื่อนกำหนดภาษีไปก่อนแล้วก็จะเจรจา
อ่า
แต่สุดท้ายพอวันที่ 9 เขาจริงๆเนี่ยอเมริกาก็เลื่อนให้กับทุกประเทศที่ไม่ตอบโต้ แต่ถ้าประเทศไหนเลือกใช้วิธีตอบโต้เนี่ยนะเขาก็เลือกวิธีตอบโต้ แต่ที่ประหลาดใจคือโฆษกของประธานาธิบดีเนี่ยออกมาบอกว่าเวียดนามตอนนี้เนี่ยก็ offer มาแล้วว่าจะเก็บภาษี 0% สินค้าทุกประเภท
จากสหรัฐอเมริกา
แต่ยังไม่เพียงพอ ต้องเสนอเงื่อนไขที่ดีกว่านี้
โอ้เนี่ยมันลุกต่อเลย
0% ไม่เพียงพอเฮ้ยต้องมีภาษีติดลบด้วยเหรอหรืออะไรยังไง แล้วก็ต้องมีแล้วทุกประเทศคือเขาพอเขาบอกแถลงว่าจะเลื่อนกำหนดเก็บภาษีออกไปจากวันที่ 9 เนี่ยทุกประเทศที่จะมาเจรจาตอนนี้มีต่อคิวมาเข้าแถวเจรจาอยู่แล้ว 40 ประเทศ
อืม
ทุกประเทศต้องเตรียมมาเลยว่า มีอะไรที่จะเสนอให้เป็นข้อเสนอให้อเมริกาบ้าง และต้องแสดงความจริงใจด้วยการเสนอเฉพาะข้อเสนอที่ดีที่สุดมากที่สุดเท่านั้น
สไตล์ทรัมป์เนี่ยมันเป็นนักต่อรองทางธุรกิจแต่จะทำให้โลกเนี่ยพินาศ